สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปพิเศษแบบสั้นๆนะคะ คลิปพิเศษ สิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวตนของคนทั้ง 12 ราศีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลนะคะ ชาวราศีตุลในหลายคนนะคะ มักจะได้อะไรมาแบบไม่คาดฝัน ไม่คาดฝัน หรือว่าไม่คาดหวังนะคะ แล้วก็ชาวราศีตุลเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ ไม่ว่าจะไปทางไหนมาทางไหนก็มีแต่คนรักใคร่เอ็นดูนะคะ ได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ และมีความมั่นคงในชีวิตค่อนข้างยอดเยี่ยมนะคะ สิ่งที่พิเศษสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ก็คือคุณเปรียบเสมือนเป็นเทวดานางฟ้านะ ที่ค่อนข้างมีญาณหยั่งรู้ล่วงหน้าได้เป็นอย่างดีนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมาตั้งแต่เกิดนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวคอยดูแลคุณเป็นอย่างดีนะคะ คอยปัดเป่าทุกโศกโรคภัยหรือไม่ก็เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีนะคะ และคุณมักจะมีชะตาชีวิตที่พลิกผัน ส่วนใหญ่แล้วชาวราศีตุลมักจะได้สิ่งดีๆ สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น สิ่งที่หวังมักจะไม่ได้ แต่สิ่งที่ไม่ได้หวังอาจจะได้นะคะ และอย่างหนึ่งสิ่งที่ดีๆ ที่เกิดขึ้นกับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลนั้น ก็คือคุณไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะคะ และมักจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีอ่อนโยนนะคะ แต่ไม่อ่อนแอนะ มีความรู้ความสามารถที่สามารถเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีนะคะ สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ มักจะมีฝันที่เป็นจริงอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดจะฝันอะไรจะเป็นจริงไปตามที่คุณฝันนะคะ และเป็นไปอย่างที่คุณต้องการ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ